สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ และนี่คือฟันบล็อกปรสิตนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำงานใช้ชีวิตปรสิตในบ้านหลังนี้กันนะครับทุกคน ไปบ้านหลังนั้นดีกว่า บ้านหลังนี้แล้วนะเจ้าของบ้านเพิ่งเข้าเลยเมื่อกี้ จะบอกจะว่าไม่ใช่เจ้าของบ้านอะจะบอกจะว่าโจรเหมือนกันอะ ฮาเลยนะถ้าเป็นโจรเหมือนกันอะ บางทีก็อาจจะแบบแบบเป็นแผนหลอกล่อก็ได้ ไม่รู้นะครับว่าเราจะรอดได้สักกี่น้ำกันเชียว ตู้เซฟมันอยู่ห้องห้องไหนวะห้องซื้อไม่ใช่ อยู่ห้องซื้อ เฮ้ย ไม่มีตู้เซฟหน่อยเหรอ บ้านนี้ไม่มีเหรอวะเอา <laughs> หายละ เออใครอะอ๋อคนละคนคนละคน ไปอยู่บ้านหลังนี้ดีกว่าเพิ่งสร้างแบบสดๆรับบ้านใหม่รับบ้านใหม่ อารมณ์เป็นแบบรับน้องใหม่อะไรวันนั้นอะ ตอนนี้เงินเราหายแล้วนะครับลบเงินก่อนมันจะได้เลยว่าแบบได้แบบเบิ้ลๆ อุ้ยอุ้ย เพิ่งเห็นอุ้ย เกือบไม่รอดแล้วไงเล่า เฮ้ย เมื่อกี้ เพิ่งเห็นเลย เฮ้ยเฮ้ยจะรอดวะเออลองมือมามา พอไปวางหน่อยพอพอวางหลอกล่อหน่อย เอาอะไรครับ เอานี้เอานี้ ซอมบี้ด้วย อันนี้ได้สปอตไลท์ด้วยไปสปอตไลท์ โอ้ยพันสุดอ่ะ เฮ้ยฐานเจอคลิป เฮ้ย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  ไปไหนวะ ไหนแล้วไปไหนแล้ว วางบันไดไว้หน่อยกลางบ้านเลย นั่นจะต้องจงใจว่าก็เลย เฮ้ยกำลังแอบเขากำลังแอบทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่เขาทำอะไรอยู่ จุดจบคนไม่ล็อกบ้าน มีพ็อปอะไรวางไว้อีกไหมเอานี้ก็ได้เอา มีม้าด้วยฮะม้ามันคือยังไงอะ เสกม้ากลางบ้านเลยมาล่ะ เอาแบบเพิ่มความหลอนนิดนึง อาร์ ไอ พี เป็นไงเพิ่มความหลอนเลยอะ อย่างเอาว่ะ อืม มันคือไม่เห็นด้วยนะ เดี๋ยวเราให้ไปจุดอื่นกัน ใช่ครับ สรุปมาห้อง สรุปมาห้องนี้ฮาเลยนะ โอ้โห เนี่ยแผนปล้นกูไม่สำเร็จ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กำลังจะมาแล้ว จะรอดไหมวะ ปิดไฟเล่นซะหน่อย ปิดไฟเล่นไม่ได้หรอ ไม่มันเลย วางระเบิดไว้กลางบ้านหน่อย อันนี้ อยู่ไหนวะ ขวัญอ่อนไปแล้วนะ ตอนเนี้ย เฮ้ย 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 ไปไหนไปไหน เฮ้ย ขึ้น ขึ้นละ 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 อุ้ย ยังไม่ขึ้น ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ เกือบไม่รอด ผมงงว่าเขางง วาง วางแบบ วางอะไรก็ได้ เฮ้ย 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 ชิบ ชิบ ต้นชิบ ชิบ ชิบอะไรไปของมันบ้าง บ๊ายบาย good night good night see you yesterday tomorrow บ๊ายบาย โอ้ย สรุปเขาให้เขาเห็นเรา แต่ว่าแผนของเรายังไม่จบครับ เราต้องหาตู้เซฟให้ได้ก่อน ต้องหาตู้เซฟให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่เขาจะมาเห็นเราอีกรอบ ก่อนที่เขาจะมาแบนเราออกจากบ้านนะครับ โอ้โห เนี่ย ขวัญอ่อนเลย อืม ยังเอาอ่ะ บ้านนี้ไม่มีตู้เซฟเหรอ ไม่มี ไม่มี มันจะมีแค่บางหลังอะที่มันมี บ้านนี้ไม่มีครับ บ้านนี้ไม่มี แกรอด แกรอด บอกเลยชั้นสองอะเละ เดี๋ยวเราจะทำงานอะไรครับ <laughs> บ้านบ้านผีสิงกัน เออ เปลี่ยน เปลี่ยนชื่อรายการดีกว่า จากพันบล็อกปรสิตกลายเป็นบ้านผีสิงดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการนะครับผม เสกม้าขึ้นมาในบ้าน ไม่รู้ได้ไหมนะ ทางสปา at this location เสกไม่ได้ เดี๋ยวเราจะทำการแบบทำแบบพุฟินาเล่ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ โอเค ไม่รู้ว่าไม่เป็นไร บอกกันเลยว่าแบบขึ้นมาเละอ่ะ ขึ้นมาแบบเละเลย เนี่ยเละจริง เป็นไง วางไว้แล้วเป็นไง จะบอกเลย ฮาเลยนะอย่างเงี้ยเนี่ย ไป เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำงานเปลี่ยนเป็นคำว่า get out อีโมจิโกรธโกรธด้วยโกรธโกรธ เฮ้ย get out เฮ้ยอย่างเอาอ่ะ get out เอาอะไรอยู่ครับอันนี้ขี้อยู่ครับไป ชอบแบบผีจะออกไปได้แล้วใช่ปะแกต้องหาใหม่เว้ย ไปเลย อีกรอบอีกรอบ กูตกใจนะกูตกใจเป็นกูเป็นกูกูเจอแบบนี้กูก็ตกใจนะ มาไหมวะ เฮ้ยเห็นไหม เห็นปะไม่เห็นไม่เห็น ส่งบันไดไปกลางบ้านเลย ส่งบันไดไปกลางบ้านเลย โอ้ย รายการที่แอนพูดกันเนี่ยเออใช่รายการ รายการแอบนอน ไม่รู้ว่าโคกับแบบนี้ได้ไหมนะ ลองส่งไปดูหน่อยสิ ไม่ได้แฮะ อ่ะแกล้งแค่นี้พอแกล้งแค่นี้พอ เดี๋ยวเราจะแกล้งกดกิ่งต่อนะครับ <laughs> แกล้งกดกิ่งแกล้งกดกิ่ง ฮัลโหลบ๊ายบายไปละ บ๊ายบายครับ แค่นี้พอ